เป็นการจัดกิจกรรม ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะวิ่งโตเกียว 2021 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการวิ่ง 4,606 กิโลในประเทศไทยเพื่อสู่ชัยชนะในกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องคนไทยใน 35 จังหวัดนะครับซึ่งจะวิ่ง กีฬาโอลิมปิกกันครั้งนี้แล้วก็ส่งนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกณประเทศญี่ปุ่น ต่อไปนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ให้กำลังใจนักกีฬา ทุกท่านนะครับที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ ไปทำหน้าที่ในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆเราขอส่งกำลังใจ ให้กับนักกีฬาทุกท่าน ท่ามกลาง การที่ไปแข่งขันต่างประเทศและก็ท่ามกลางที่การเดินทางไปให้กำลังใจเนี่ยมีความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้ให้กำลังใจนักกีฬาขอให้ท่านได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อคนไทยทุกคนครับ